อยากได้อยู่อยากได้อยู่บ่เลยอืมเดี๋ยวบุญวันสนามีเนาะเลใหญ่ยเป็นเห็ดเฮือนเห็ดซานให้คือสิดีใจน้องแม่จอนเลยดีใจอยู่เห็ดเชิงไดนี่สมุดสมุดเถอะนะนี่เห็ดหงายเดียวเห็ดหงายในบ่เลยโอ้คุณแบ่งให้เจ้าบ่ตัวนี้ฮะเลยเห็ดคุณแบ่งให้ให้เหาเฮือนซานแม่จอนพี่น้องเอลยบอเราอยู่เฮือนเอื้อยเราฟากระจาดบุมีเนาะ อาจจะบบพอได้นี่เพราะว่าเห็นพ่นไทรมือนั่นอยู่เอาสูตรต่อไปแม่จอนเอ้ย่อลูกเนาะโดยลูกสองคนพี่น้องเอ้ยลาวก็ได้หลังจากดำนาจะคล้องแล้วก็สิไปรับจ้างบ่อนกดโดยลูกหลวงหมักละเอ้โท่ลูกแม่จอนพี่น้องเอ้ยจากปีก่อแม่จอนเก่า,าปี <c oughs> ลูกซอยเม่ ยังได้พึ่งพาอาศัยลูกดำน้าก็เป็นบัวหำเจ้าค่ะเออวบอ <c oughs> สสไลายชิมาแกเสือพี่น้องเอ้ยดำนาเราเห็นปีกายนี่เนาะมัดได้ะเป็นบ่ละงบ่เป็นกลาบสบายดีสบายดีสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบมาพ่อกับบ่าวพามีอีกแล้วพี่น้องเลยมาพบมาพ่อกันช่วงใบๆนะพี่น้องเนาะบ่าวพามีเขาไปหาน้องแดงพี่น้องเลยน้องแดงเพื่อนเมือบ้านเนาะเมือเพื่อนบบเห็นน้องแดงแล้วบ่าวพามีเขามาหาไม่จอนก็มีเอฟซีไา่ทันนะพี่น้องเนาะเพื่อนว่าบ่าวพามีเอ้ยว่าเขาไปไทยไม่จอนนเด้อว,ว่ากระบาดเล่าพี่น้องเย้ยแล้วยูทูบนี่แหละไม่จอนก็ได้เป็นเพื่อนของเอื้อเล่าเราบบมีเพื่อน กลมากกลางคืน,นเห็น่นตกตะเกียงพี่น้องเลยสงสานเราบางเถื่อมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะซอยเราเข้ามาพี่น้องเลยภาคกระจายกับเมนบบพอชัำโบจักอันนี้ปึงอยู่เพิ่นบบย่านบ่เรือเอาไว้โดดกลางคืน,นบอกว้าเนาะเพื่อนซานไม่จรพี่น้องเลยบนเราอยู่เพื่อนเอื่อยเราภาคกระจาดบุมีเนาะอาจจะบบพอได้นี่เพราะเห็น่นใสมือนั่นอยู่โดย เปิดภาพมาเป็นภผยนอนี่ภผยนอนี่ลูกกล้ายอยู่สบายดีเดอ้อสบายดีบักมีโดยมานั่งกรบเป้าพี่าาบักละยันสั่งมาเพื่อเด็กพี่น้องเลยมาพี่ไว้ละบริสุทธิ์ขนมมาฝากร้านช่มอ,อ่าโอันนิ้ไม้ในไม่จอนเป็นอยู่บบา ลูกกาเนาะเจ้าก oh okay. ็ได้เลยลูกกาดำแล้วป่อม่อ๋ดำแล้วหน้าหดเช่นนะโอ้โหมีนงกัดข่อยบั๋นหมดสมรุ่นนี่เกือกเอาเลยเนาะเลยเกือกเลยถือลูกกาม่จะไม่จะเกือกที่แล้วเลยเออชิดหอน้องแดงเนาะปีกายนี่เลยลูกกาหยอกกันก็ไม่จอนพี่น้องเลย หยกกันช้ำหมูผ่ดเมื่อป่านบ่ฮะเนื่อแดงผ่ดเมื่อป่านบ่แมนผ่ดเมื่อกับไผ่เมื่อกับอันนนัาผุดอะไรลอยนะแมนเจ้าหูบ่เจ้ากะหาน้ำหมูอืมจะได้กินฮอดนองแดงอยู่บ่าแม่จอนกินฮอดนี่แล้ว เป็นทามหาลูกเพื่อนพี่น้องเลยเพื่อนบบได้เข่ามาหาเจ้าบ,บ่ซะบบเจ้าก็บโได้ไปเยี่ยมลูกเลยบ่เขากับไปเยี่ยมทีนึง่งไปแล้วกับมาเนาะพี่จอนโดยไปกับมาแล้วไปกับไปอยู่เพือนโดยก็ค่ยเรียงพาไปเขาไปทีหนึ่งแล้วเขาไป้าโดยโดย ก็เขาก็ไป,ไปเลยโดยคิดฮอดก็ไปเยี่ยมไปยามเอาน้ไม่จอนเนาะโดยจังไดคือไปบบได้ได้พี่น้องเลยพม่จอนในทางพี่เพิ่นกับ่ให้ไปงวกัดบ่อหรือว่าจังไดนี่ฮะงวกัดเออลูกก้านั่งลูกบุญยันมีแนวเข่าบ่อคือว่านั่งนังแท้บ่เคยเลูกวีานี่ นเนืคยลกบนนี้โดยโอ้โยนั่งเจ็บขักคำเนาะได้จังมัดแล้วมือน,นี่ฮะหักลกโดยดำไววเนาะไม่จอนเนาะโดยเศร้านี่ได้จังไห้เศร้านี่ได้หาไห้ป้าเก่งแท้นี่ <c oughs> บจ้างบ่โบเอาคนงานบ่ <c oughs> <c oughs> บมีเงิน <c oughs> มีเงินจ้างเลย เลยดำเองโอ้มีบทสม่มไอจอนไว้หลายแท่นหลายมีการกุกม่วงแมนแมนดำจะคนค่ะแม่ดำลายคนหนึ่งน้องสาวได้ผัวหัวเขาก็ลุกตูมตูมกระดำซอยลูกทรายเจ้าฮมโบ้โดยกระดำอยู่บางวัยหนึง่งบิวไป่ใช่ละบิวนะดำเบิกกันเออเราก็ายังใครว่ามีลูกซอยพี่นอ้นองเอ้ยน้องบิว,บวน้องตูมเนาะ ปีกายนี่กับไทยนาเดี๋ยวนี้ไทยนาบอกเพื่อนนะเพื่อนแต่ไทยนาดีแล้วหูจห่จักซอยแม่เนาะหู่จักซอยเวียงงานปีกายนี่ก็พอได้เพื่อนและซอยพ่อเนาะแม่จอนเนะาะโดยพาน้องแดงก็กำลังตกกะหรอวะเกางามเลยใคยจะเผากะใชะหน้าเพื่อนนะอะไรก็ะใครจะเผาเผากะหน้าเพื่อนนะแพ้วเลย คนไม่เวียกช่านนะเขากะบบฮู่ไม่จอนพรคนพานองแดงเมื่อเขากะโบฮู่อพะคนเมื่อยังบอเจ้าบอเจ้านี่คนพากันเมื่อโดยบายบ่ดทันบ่เจ้านีิทันอยู่ทางและคนเราพานองแดงเมื่อบ้านคนเด้อพคนวะมันคุกแรงปู้ยได้เขาเคยไปบ่เฮ้ยเขาเคยไป ไรเถื่อเติมเลยน้องแดงครเราเคยเราเกิดอยู่พุ่นบ่หรือมาเกิดอยู่พี่ก็เราเกิดอยู่พุ่นไรอืมแต่เจ้าเอากระพอะพ่นนี่เจ้าเคยเมื่ออยู่บ่เคยเมื่อยามเถื่ออ๋อผักหนับหนึหนิไกลเติมบเนาะโอ้ยน้องเอยเป็นไฟอันนี้สบายดีน้องตูมสดีเอ้ลูกกาช่วยแม่อืม ลกลกมละน่อยก็คุณจักซอยแม่พี่น้องเลยซอยกันเพือ่อจะได้แล้วไว้ไว้ไช้ำนิน่อยๆกโอเป็นอยู่ปเตะฮะตูงก้าฮะโอ้เก่งเลย ลอยกันยังได้แล้วไว้ๆน้องไม่จอนโดยเจะง่ายลงไม่นอนอยู่พี่หรือบอ่อเจ้าคะโดยคือว่าอันคือปึ้งอยู่มั่นบรสิสัทพ่เวลาฝนตกสาสตร์บร่ไม่จรนบ่ออันฟ้ากระจาดบ่พ่อบ่หรือวอ่ายังไงโดยกระจาดบ,บ่พ่ออันนี้เน่เอื้อยเอื่อยให้นอนสก้อนเหมือนบอ่โดยอันนี้บเบาเฮือนฝน เลยได้เพล <oh> <oh> ินเพิ่นเห็นเด็กน้อยพี่น้อยเห็นน้องอันนี้เลยนสร้างมาเพื่อเด็กแล้วเพราะคนห็นเด็กน้อยเลยบกลาลกอยู่นี่เด้อเจ้าเดินยินบอกนั่งลกอยู่นี่แหละเออลกลกช้อยกานพี่น้องเลย นนใาหายนนมาน,นอนอยู่ในตู้มานี่เพราะว่าอยู่น้ำแม่มันก็หลายค้นน้อยแม่จรเลยเออนอนดีเพื่อนเฮือนก็หลายคนก็เลยวายใายลงมานอนอยู่เฮือนเอื้อยเพิ่นอยู่พี่ปเลยเพิ่นไปใช้สเอือ้อเจ้านะนาอ,อยู่นาอืออยู่นาโดยอันนี้เฮือนเพิ่นบ่หรือว่าเทียงเพิ่อนอันนี้กะก็เฮือนเพิ่นนี่ยล่ะเออเอาสู่ต่อไปแม่จอนเอ,อ้ย เพื่อลูกเนาะโดยลูกสองคนพี่น้องเอ้ไไยแล้วก็ได้หลังจากดำนาจะคลองแล้วก็สิไปรับจ้างบ่อนโดยเกิสิแล้วพี่น้องเอ้ยน้อยๆก็เป็นในลูกกาพเออแต่ผู้น้อยเนี่ยผัดพายร้ายผัดย่านพิกพในด้พี่น้องเอยพิดคอมเมนต์ให้ตูมลุก,ก,ก,มกลุกด้วยมละ เอ้โทษลูกแม่จรพี่น้องเลยจากปีก่อนแม่จรเก่าปีลูกซอยแม่ใครเดี๋ยว่ากโบมีน้ำไพสะไทยให้ห้แม่จรเขาขอเจ้าบอกโอ้บิวเชื่อกเขาลานมาไทยอื ให้น้องตูมพนลกุกพี่น้องเลยหัดเลยไปไปตู้ไปไปไฮ้ลท์ก่อนมึงตูมเห็ดขาดนี่เตะมึงดูหาบุกละพอทำลถกระกกจามันขาดนะโอ้ยกูเลือกอีกแล้วไปเลยเจ้าอันาไลาโพดแล้วนะฮะ ลูกลายพดพ่อเอิ้นนะครับพ,พี่น้องเ <พา S 1> นาะไปจะห้ใอ้าวเนีดหน่อยทุกคนเนาะพี่น้องเป็นแบบย่างคือลูกแม่จอนน่อยอยู่แต่หุ้จักซอยแม่พี่น้องเลยเพิ่นกันยังได้พึ่งพาอาศัยลูกดำหน้าก็เป็นบัวหามเจ้าค่ะเออไวบอ้บ <c oughs> เสร้ายชิมากแก้เสือพี่น้องเลยดำนาเฮาเห็นปีกายนี่เนาะมัดได้สเป็นบ่ละยังบ่เป็นแปดปีเก้าปีหังยังน้อยพี่น้องเลยู้จักซอยแม่ก็โกูแกงน้องไม่บ่ามันน่นมจอน ก๋วยแกงไก่อือตาแซ่บแท้นี่เนาะมีเนาแกงหน่อไม้มียะนางอยู่บ่บ่มียะนางไหเออเฮาเมื่อสวรรค์เฮาสิเก็บมาให้เด้อโดยบ่มีเนาะเฮาสิเอามาให้ทงยางนึงเด้อแม่จอนเด้อดคั่นเฮาเมื่อย่านเนาะุเจ้าอย่าแกงหน่อไม้หั่นดอกเพื่อนเฮาหลายยนางค่ะเี่ยวมาจากทงฮูนึงนี่เนาะพี่อึดยนางพี่น้องเอย กูพี่เขาจ้างกันอันวันเท่าไรแม่จอนก็เ่านบุผู้ใดยังบุผู้พี่กายได้ดสิพี่กายนะหาซิปหาซิปพี่น้องเลยวันละร้อยบาทเนาะบอ่อหอดซ้มร้อยบาทประมาณเก้าสิบกัวจ้างถึกเนาะบ้านเฮาเนาะเดีย๋ยวใช้เตะมึงดูหาน้องน้องตูมป้าตอกหากับแม่แช ทำนาแรงทำนาแรงดูรดนาแรงสามหายดับมุกบุฟเฟืตอต่อใส่ลายอยู่บ่ใส่น้อยนึ่งที่ว่าธรรมศาสตร์นะเป็นเห็ดหน้านี่พี่น้องเลยพี่จุ๊บพี่หางงามไ่จอเลยมาลุกพีมุมนี้งาม มแต่งว่กินชิลจุกเิลจุกเจอบบดิษัยปุยบอกใช่อีพอจะใส่อยู่อืกัดหากเนาะตัดหากคนวะตัดหักอันนี้จังลกสบายนอนอยู่นี่ได้ไม่จรี่นองเลยพี่นอนนอนอยู่พี่ เอือ,รรอนชานเราเอือนอันเอื้อเราผักกระจาดมันบุคุงเนาะอันนี้ค่ะบุพพอ,อบอผักกระจาดนี่ยม่จอนผักตาบบุพพ์ประมาณอีกสี่หาแผ่นเนาะคือสี่พ่ออยู่เนาะยม่จอนเลยถ้าไปยากซอยล่าก็ซอยเขามาได้เด้อพี่น้องเลยเม่จอนสงสารเรา็เลยเรายอยู่กับลูกเต่าเราอีบาบเราอยู่เราก็ได้ ขึ้นทางไม่ชนเขาตากแดดด้วยแดดอะยพี่น้องอไง มืดๆนี่เจ้าลกได้จักมัดฮอดบ่ร้อยบ่เกือเสือได้6ามัด6ามัดโดยอืมมันกล้าสบายเบิดมือเฮาได้ได้รอยแม่จอนเลยโดยอันนี้กล้างัวกัดเนาะมันห่าง4ตาสิพออยู่บ่นี่4-5ตาพ่น้ังสว่านี่อืมสิว่านใหม่อีกอยู่โดย จำกัะ,ะพ,อพอ่อผัวโดยข้าพื่นกับบุมีห้องน้ำเลยพี่น้องเลยแม่จอนนี่เนาะ <c oughs> คนออกหาออกหน้าเราไปทังได้ใส่แมจอน <c oughs> ห้องน้ำบุ๋มมี <c oughs> ห้องน้ำบุมมีต้องเข่าป,ป่าพูนบ่ <c oughs> โดยชุดพูนเลยแม่นบ่โดยคุณเธอก <c oughs> ินสมได้ใส่ ทั้งค่งบางคืนยิ่งกว่าหาคุดเนาะเลยในกังเว้นในยากได้พี่น้องเลยไผ่ก็ออกหายออกหน้าบิดเลยมือนังไปขี่จุดยอดมัแล้วหนังไปแล้วหอยก็เอาเลยเออมันมีห้องน้าเลยโดยชุดพู้น่าพี่น้องปลาบว์แมนใกล้บนต้นไม้ชุดผู้เลยไก่มาหาไก่ ืันนี้มีคนเข้ามาหาลายอยู่บ้างืหมนีแต่ไม่จะม,ม่บุญอืมจนเข้ามาให้กำลังใจไม่จ้อนพี่น้องเลยคุณมาแต่เช้าโูดโดยมาช่วยมันห้อนเนาะโดยมาช่วยแต่แต่เห้ดับหน้าเด้ผขุมาโดยขุดกลับไปอยู่ กลางคืนนอนสามคนเป็นลูกบ่อยู่เทียงหรือว่าจะนอนผู้เดียวนอนกับคู่สองคนลูกคอยนอนบ้านมาเมื่อคืนนี่เห็นใต้ตะเกียงอยู่แม่นบ่เลยเอาบ่มีไฟบริษัทโซนี่บ่ได้ดึงมาบ่แมจอนบ่มีไฟงานพี่น้องเลยบ่ไริหัวบ่ฝนตกคือสิหัวได้ค่ะว่แม่จอนเลยน่ะหลังกระซิ มาเพป็นเห็ดเวียกพี่น้องเลยไม่จอนก็นได้จะท,ทึงใครโบมีน้ำนาะงไม่จอนเนาะโดยกล้าวเจ้าโบแม่นันโบขึ้นโบเซน้ำในเหี่ยวมาเลยเอาลงไว้น้ำดีกว่า,าบอกอเออน้ำบกเลยพี่น้องเลยเอันนี้หาเซไว้น้ำนี่ เือโทษเด็ดีนี่แม่จอนคือบนุองเสื้อเข็ญยาวใส่หมวกใส่กุ๊บเน่ได้มีน้าเด้อเอออ๋ออันนั้นก็ก,ก้าบ่นะแม่จอนกล้ากันโอ้ตัวหนังงามพี่น้องว่าบริการเนาะอันเดียวก็ละตานี่ข่าวอันเดียวบ่วเลอยอ anh điều cắt, rồi thân héng cá siliok sát bay, ở đinh nó, rồi mừng mày tròn, phần mặt cạ, phía nong đây mặt nhảy bồi đai, nó mày tròn nó. Đai mình săn, <laughs> cạ nhau mua cắt ná, bừng sung này nhám nĩ, phần cái răng bồi mặt mua, phần đó mày chọn nó mày tròn nó. เลยคิดว่าเิ่นยังมีเผดปล่อยงัวอยู่บ่ช่วงนี้กะก็ผูกเปิดแล้วเอองัวตัวเองอะไรตีงัวแม่บ่งัวไข่ฝ่อแล้วงัวเจ้าไพ่เลี้ยงค่ะงวผูกผูกแดงเชนอยู่แล้วเตงัวเงน้องแดงผัดตายอะไรตีงวงน้องแดงอันใดเลยข้าจูดเล้อเด้ ได้สาม,มัด <c oughs> มเลย,ลยนะสู้ๆไม,ม่จอนเลยเป็นกำลังใจให้เนาะแต่ผู้ใหญ่ทุกคนไปกำลังใจให้ไม่จรในเด้อพี่น้องเลยอีต้นลาวสงสารลาวแต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะพี่น้องอยากเห็ดเฮือนเห็ดซานให้เนานะไม่จอนโดยจะได้เนาะไม่จอนเนาะอยากได้อยู่อยากได้อยู่บ่โดยอือเดี๋ยบุญวาสนามีเนาะ ผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้คือสิดีใจเนาะแม่จอนโดยดีใจอยู่เฮ็ดซังไดนี่สมุตสมุตหั่นนะได้เฮ็ดหยเดียวเฮ็ดให้นี่บ่ยโอ้เพิ่นแบ่งให้เจ้าบ่ตัวนี้ฮะยเพิ่นแบ่งให้ให้เฮาให้พ่อแบ่งบ่นบ่นเฮาอันลูกกาเด้ซะลูกกบ่ได้เ็เออเพิ่นแบ่งให้เจ้าให้ยโอ้กี่นกี่บาทกี่บาทเอาตนของเอื้อยเอื้อย ก็จะให้เอาโดยค่อยๆคลึกเสื้อผ้าเข้าโดยคุณให้เจ้าให้ทางล่งนี้แม่นบ่โดยโอ๊พี่น้องเอ้ยปูเครือได้ลังนึงเด้นี่ทางล่งแม่จอนนี่หาสู้ๆแม่จอนเอ้ยบางเทื่อผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นเนาะถูกมัปูเครือปูกซานให้ได้ลูกอยู่พี่น้องเอ้ยูกมัดแล้วโดยใช้หาเบิดูทําไม อาชีทไทยหู่ปก่อนมะยกขึ้นหนึ่งสองสาเออโอเคป้าหายเบาเวียงเข่ามากค่ณเสนเดอ้เอ,อโดยมาเยี่ยมเพื่อนกับเบาเวียงพี่น้องไม่จอนได้แม่ดูค่ะกินกล้าบปเลยเออมากับเบาเวียงพี่น้องเลยมาให้กำลังใจเพื่อนแลนแล้วบันนี้ไม่จอนเอ,อ เด้ข้ามาเยี่ยมยามเพิ่นพี่น้องเลยเอือนซานเพิ่นมาพี่น้องเนาะวันเราอยู่ภาคกระจาดในบพ่บพ่อแล้วบ่อพมีวะเนาะมาหาเพิ่นปกระกําข้าวข้าวฮะน้องแดงพี่น้องเลยหอดลูกเล้าก็ได้ใครจตม,มุงหยาคือสีเย็นอยู่ดอกเนาะนี่แหละบนภากอาศัยอยู่ นี่ครับไม่เยี่ยมไม่ยามไม่จอนเด้อพี่น้องเอคยจังไลยกับ็นแห่งเสียแห่งใจให้ไม่จอนเนาะให้กำลังใจเพื่อนนี่พี่น้องเอคยถ้าว่ยพี่น้องอยากซอยแล้วกลับมาเถื่อนเถ็ดซ่านให้ไม่จอนพี่น้องเอคยก็สามารถซอยเข้ามาได้เด้อพุนพ,พ่อพุนไห้ไห้หนึ่งไห้หน,านาพุนพุนไหปลูกเพื่อนลูกซ่านว่ะอันนี้กาแากระจาดบุพอสักหจังเลยคลิปนี้พี่น้องน้องประภมีก็สิได้ขอจบคลิปเด้อปอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากผ้้ม่พีนองกดไลค์กดแชร์เนาะ เลยกับบอกขา่ามโฆษณาเด้อกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี